ที่ทรงอภิญญาเล็กก็ดีทรงอภิญญาใหญ่ก็ดี คำว่าอภิญญาเล็กก็ได้แก่มโนมยิทธิ สำหรับอภิญญาใหญ่ก็คืออภิญญาที่บำเพ็ญมาจากกสิณ10อย่างนี้เรื่องการเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้น แต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่าน ทำให้ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันว่าเมื่อท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นพระโสดาบัน เธอจงปฏิบัติแบบนี้คือหนึ่ง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะพระอย่างเดียวฆราวาสก็ทำได้เรียนกันมาแล้ว สองให้เจริญอสุภสัญญา ให้มากเพื่อตัดราคะ สามละอัสมิมานะคือการถือตัวถือตน และตัดสกายทิฏฐิเป็นต้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณเพื่อความเป็นพระโสดาบันของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นพระโสดาบันของท่าน เมื่อคืนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอซ้ำอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงการเป็นพระโสดาบันนี้สำหรับผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยาก แต่นี่ท่านผู้นี้ท่านบำเพ็ญบารมีมาในด้าน พุทธภูมิคือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทำอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมด สำหรับต่อจากนี้ไปก็ขอต่อเมื่อวานนี้ ท่านบันทึกไว้ว่า 19 กรกฎาคม 2506 เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรม จำเวลาของท่านนะ ดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันที และเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจอยู่เสมอว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว เป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงาน เห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พัง นี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาทำกันแบบนี้ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำไม่ใช่สักแต่ว่าฟัง คุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเพล ตอนนี้จิตสบายมาก และใช้คำภาวนาว่าขีณาสวาอนิยตา อารมณ์สบาย แล้วท่านก็เจริญต่อไป ต่อไปจนทั้งจิตมีความสบายถึงที่สุด มีอารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการมีอารมณ์ผ่องใสใจเป็นสุข สุขในที่นี้เราจะพิจารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็น เป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัว บันทึกของท่านมันย่อเหลือเกิน แล้วท่านก็เจริญต่อไปจนใจสบาย ต่อไปท่านก็พบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอีกคือว่าท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยเขาที่ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้า หรือว่าท่านที่ปรารถนาสาวกภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้า เกาะพระพุทธเจ้ากันแจเหมือนเกาะชายสังกติ พบแล้วจึงทูลถามว่าคาถานี้สำหรับวิปัสสนา ใช่ไหม และเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหม คำว่าขีวนาสวานิยตาก็แสดงถึงความเป็นพระขีณาสพ พระขีณาสพก็คือพระอรหันต์ ท่านก็จึงได้ถามองค์สมเด็จพระทรงทันว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสสนาญาณใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ แล้วท่านก็ถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ามี เมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพพานสุขขัง จำให้ดีนะ เมื่อจิตเป็นสุขมีอารมณ์รักพระนิพพานว่างจากกิเลสก็พิจารณาว่านิพพานสุขขังท่านว่าอย่างนั้น ที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี่ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะ เป็นแต่เพียงว่าให้รู้ปฏิปทาของพระองค์หนึ่งซึ่งในสมัยปัจจุบัน และอนาคตใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้า ก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเราไม่มีโอกาส เพราะว่าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจสักอย่างเราก็ทำได้หมด เป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านี่ท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาว่านิพพานสุขขัง เมื่อถึงจิตถึงนิพพานแล้ว ตอนนี้สงสัยสิ อย่าลืมว่าท่านได้ปัญญานะ เมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานคืออธิสมานกาย เข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทำความรู้สึกว่าจิตนี่สงบมาก คำว่าทำความรู้สึกนี่ไม่ใช่นึกเอาเฉยๆคือควบคุมกำลังจิต ให้ว่างจากสันพกิเลสทั้งหมด ไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตสงบมากแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พระนิพพานภาวนาว่านิพพานสุขขัง ยุ่งไหม จิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพาน ชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็น ตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาว่านิพพานสุขขัง ถ้าเราเป็นสุขาวิปัสสโกก็ถืออารมณ์เป็นสำคัญ สำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มโนยิธิก็ต้องนำอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลย หรือว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพพานภาวนาว่านิพพานสุขขัง สำหรับท่านสุขาวิปัสสโกเรียกว่าเตวิโชเตวิโชนี่เห็นพระนิพพาน ก็นิพพานภาวนาว่านิพพานสุขขังจิตเป็นสุข แต่ว่าท่านสำหรับท่านสุขาวิปัสสโกไม่เห็น จิตเป็นสุขมีอารมณ์ว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะชั่วขณะนั้น ให้ใช้คำภาวนาว่านิพพานสุขขังจิตจะได้จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นเรื่องของท่านนะไม่ใช่เรื่องว่าท่านทั้งหลายจะต้องทำเรื่องของท่านผู้บันทึก ท่านทั้งหลายจะทำยังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ ต่อไปตามบันทึกของท่านพาดหัวว่าอภิญญาผลสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งกันอีก ฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ ท่านบอกว่าวันนี้วันที่20กรกฎาคม2506ตรงกับวันแรม14ค่ำเดือน8เข้าเจริญสมณธรรมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตรง วันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มจับอารมณ์ปั๊บอารมณ์ก็ใสสว่าง ซึ่งไม่เคยมีมาในกาลก่อน แล้วถ้าพยายามทำไปตามลำดับไอ้ทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมฐานนี่โดยมากเมื่อก่อนที่จะทำจุดปลายเขามักจะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเรานะมันไปพล่องอยู่ตรงไหน คืออันดับแรกท่านก็จับอานาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมฐาน จิตเป็นสุขถึงที่สุดถึงฌานสี่ ทิ้งฌานสี่วิ่งเข้าไปฌานแปดถอยหลังลงมา จับอริยสัจสี่ จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมา ถึงอุปจารสมาธิจับเมตตาพรหมวิหารสี่ จิตเข้าถึงที่สุดทันทีถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตจับอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพพจน์ใดๆถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิ เข้ามรณานุสติกรรมฐาน เมื่ออารมณ์ถึงที่สุดถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิจับบารมี10ประการ แล้วถอยลงมาจับอาหาเรปฏิกูลสัญญา แล้วถอยลงมาตัดอัสมิมานะความถือตัวถือตน แล้วถอยลงมาจับสกายทิฏฐิ จนกระทั่งเข้าจุดถึงขีณาสวานิยตา นี่วิธีทำเขาทำกันแบบนี้ คือไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วนะมันยังเกาะจิตติดไหม แต่ต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึง2 นาทีใช้ไม่ได้ จับอารมณ์เข้าจุดไหนจิตมันโปร่งสบายไปหมดไม่มีอารมณ์เกาะอันนั้นใช้ได้ หรือว่าเป็นฌานเต็มระดับทันทีใช้ได้ แล้วจึงจะจับตัวปลาย ถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เรียงลำดับตามนั้นลงมา มันบอกว่าจับตามลำดับมาจนถึงขีณาสวานิยตา อารมณ์ปักแน่น แล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไป อารมณ์ปักแน่นก็ไปฌานสูงสุดอารมณ์เป็นสุข จับหานิพพานภาวนานิพพานสุขขังต่อไป ท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูอารมณ์ ตอนนี้จิตท่านเป็นทิพย์นี่ ท่านก็ดูใจของท่านตนเองได้ ท่านก็ตรวจดูอารมณ์เห็นจิตผ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาด แต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยๆคือมีการไหวตัวกระเพื่อมกระเพื่อม จึงรู้สึกว่าจิตนี่ยังดีไม่พอ จึงได้ถอนจากนิพพานสุขขัง เอาอารมณ์เข้ามาจับขีณาสวานิยตาใหม่ คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีอารมณ์แจ่มใสมาก แล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัว ตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาภระสมาบัติ อภิญญาหมายว่ารู้ยิ่งจิตมีอารมณ์ประเสริฐเพราะท่านเป็นผู้ได้อภิญญา พละคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึง แปลว่าเข้าถึงผลที่ตนฝึกอภิญญามาแล้วควบกับวิปัสสนาญาณทรงตัว โอ้เล่นแบบนี้สนุกจะตาย เพลินดีนะถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุข ตามบันทึกของท่านว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลา 11 นาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาตรง จะถอนเวลา 11 นาฬิกาตรงเพื่อกินข้าวที แต่ว่าตอนนี้ชักจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไรก็ไม่ออกจิตมันปักแน่นมันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณ์เป็นสุข ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ว่ากำลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกำลังใหญ่พอจะสู้กับกิเลสได้ สามารถจะห้ามหันให้กิเลสทั้งหลายมันสลายตัวไปได้ ว่าอย่างนั้น ตามที่ตนปรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีก ท่านพิจารณาว่าไอ้การที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้ว จำให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวท่านว่าการที่จะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วมันยังไม่ถึงจุดนั้นมันใกล้ๆ ขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์พบหน้ากิเลสตัณหา ไอ้กิเลสตัณหานั้นมันยื่นหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ 19วันนี้ก็พบมันอีก แต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสมาก เจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉย นี่แสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนซะมันไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌาน แต่ความจริงกิเลสนอนนี่กิเลสยังไม่หมดถ้าเผลอเมื่อไรมันโผล่หน้ามาเมื่อนั้น นี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสสนาญาณ พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นพระโสดาบัน นี่ต้องระวังให้ดีนะ จิตมันสงบมันสบายแล้วก็อย่าเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ให้มันถึงจริงๆซะก่อน ใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัว แล้วท่านบอกว่าจึงบอกให้กิเลสมันเลี่ยงไปบอกเองถอยไป ไม่ใช่เรื่องของเองจะมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการท่านไม่บันทึกว่าฉันท่านนึกว่ากู มึงจงหลีกไปท่านว่าอย่างนั้น มึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลายแสนอสงไขยแล้ว หลายแสนอสงไขยกลับแล้วต่อจากนี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้ เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึงให้พินาศไปเพื่อการเข้าพระนิพพานของกู นี่ก็ใช้กันอย่างนี้ ใช้กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญ ท่านเรื่องบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าอภิญญาสมผลสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืน จะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอภิญญาผลสมาบัติเพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่ง จำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟัง ถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปนี่มันไม่ได้ว่าอะไรใคร ทำไปตามอัธยาศัยของตัวนั่นดีชอบใจตอนไหนทำตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบุคคล นี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ 21 กรกฎาคม 2506 วันนี้เวลา 19 นาฬิกา นอนฟังเทศน์ทางวิทยุ จิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่พึงได้ ท่านย่อๆไว้ท่านเอง แต่ก็ตอนท่านบอกว่าตอนเช้า ฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมาก เป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืน <coughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศน์เนี่ยฟังเทศน์จากวิทยุ แต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าทำเทศน์ ท่านก็กลับ ไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เพลินไป ถึงใกล้รุ่งพอใกล้รุ่งรู้สึกตัวฌานถอยลงมาเลยจับวิปัสสนาญาณ เพราะกำลังสมถะมันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมหาศาล ท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โห ตอนเช้า คนผู้หญิงสาวๆมากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมด แต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี่ พอเห็นหน้าปั๊บ ใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปเสียแล้ว จากธาตุสี่แยกออกไปอาการ32จากอาการ32เป็นอสุภสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทำเกลือยังไงได้ เป็นอันว่าการอารมณ์รักสาวๆมันก็เลยไม่มี ถ้าสาวๆพวกนี้แกตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจ๊งไม่มีใครซื้อแน่หลวงตาแกก็ไม่ซื้อ นี่ท่านพูดท่านไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไป เพื่อเป็นการสดับขบรรดาท่านทั้งหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังเสียก็ได้เจริญวิปัสสนาไปหมดเรื่อง ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่22กรกฎาคม 2506 เวลาเช้าเข้าอภิญญาพระสมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกว่าท่านไม่เลิกแน่ ไอ้เรื่องอภิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็ดขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านบอกขณะนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลัง อะไรล่ะ ให้พวกเขียนว่ากำลักเข้าไปให้ กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลส จิตรักพระนิพพาน กิเลสบางอย่างมันพุ่งเข้ามาก็เป็นการเตือนว่านี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนเอ๋ย สาวสาวสวยๆรวยๆมีเยอะ แหมหน้าตากระจุ๋มกระจิ๋ม ผิวเนื้อนุ่มนิ่มมันน่ารักอย่าเพิ่งไปนิพพานอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่า ไอ้กิเลสบางตัวบอกว่านี่เพื่อนเราจะไปทำไมล่ะทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโห ใหญ่โตมโหฬาร จะเอาสักกี่ร้อยล้านก็ได้ถ้าว่าทำอย่างนี้ และไอ้นี่กิเลสตัวปลีก็บอกนี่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 รู้ไหม ไอ้เจ้าเม่งคณะนี้มันประกาศตัวเป็นศัตรูกับเจ้า ทำลายมันเสียก่อนที่จะรีบไปนิพพานทำไมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปเมื่อไรก็ได้นี่กิเลสมันสอน แต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซะ ไปเสียพ้น อย่ามายุ่งเจ้าตัวร้าย เราเกลียดเจ้าเรามีความรู้สึกว่าเจ้านี่คล้ายๆกับว่า ศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากปราบประจากไปอารมณ์พระนิพพานก็แจ่มใส ทำไปจนกระทั่งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อย เข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌาน เวลานั้นเจ้ายุงตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ <coughs> รู้สึกคันๆเอามือไปลูบเข้าเจ้ายุงมันตายไปหนึ่งตัว นึกเสียใจเอ๊ะ ว่านี่มันเรามันเลวไปซะแล้วนี่ทำไมไปทำให้ยุงมันตาย แต่ความจริงเจตนาไม่มีเขาว่าใจเสีย มานั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะพ่อคุณนะ พระโสดาบันเขาไม่ยุ่งแม้แต่ยุงกับมด ไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไง เมื่อตัดสินกำลังใจว่านี่เรามันเลวมากเสร็จแล้วนี่เอาแก้ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละ ล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แต่ว่าดะเวลามีแขกมาท่านก็จับ อริยสัจในทุกขอริยสัจมั่งอสุภสัญญามั่งท่านก็จับอนิจจังทุกขังอนัตตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติด ท่านก็เล่าให้ฟังต่อไปว่านี่บันทึกของท่านนะไม่ใช่นางเล่า ท่านบอกว่าจับอภิญญาพระสมาบัติต่อไป แป๊บเดียวอารมณ์ใจเป็นสุขดิ่งถึงจุดจบ ก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าขยัน และสนใจอย่างนี้ภายในพรรษานี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะได้อริยผล จะไม่ดี ท่านบอกว่านี่ถ้าขยันอย่างนี้นะ ภายในพรรษานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคำว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านบันทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหนี ให้มันไกลไอ้เจ้าสาวๆมันก็มากันมากเข้าทุกที ท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันชอบรักเรานี่แปลกจริงๆฮะท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะ นี่เราอายุ47ปีแก่จะตายโหงแล้วนี่ ยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กๆสาวๆอายุ17 18 20เศษ ดันมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนละยำ หนุ่มๆทุ่มเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอ้การรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันสอนมา ถ้าหากว่าท่านหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าถึงเขตนี้จำไว้ด้วยนะ ว่าคนที่มาแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งงานด้วยนะอย่าไปเชื่อ คือนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสที่มันเข้ามาผูกพัน หมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาด้วยความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราว ท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้ม.6 บ้างอาชีวะชั้นสูงมั่งได้ปริญญามั่ง มันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวนะดันเสือกมารักพระแก่จะมีหวังนี่หนู ไม่มีทาง เองมันเป็นกิเลสมานี่หนูเอ๋ย เองอดเถอะฉันขอลาแล้วคือชื่อว่าความเกิดไม่พึงปรารถนา ทำไมฉันจะต้องการไปแต่งงานกับเธออีก แต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านทั้งหลายดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยังก็ไม่ต้องแต่งกันสิ ท่านไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านทั้งหลายได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติคือเป็นแบบแผนเท่านั้น ส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอัธยาศัยที่ท่านคล่องแล้ว ท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลามองไปเหลืออีกครึ่งนาทีต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจรวบรวมกำลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธขณะใดที่อารมณ์จิตยังมีความเข้าคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌาน สำหรับท่านทั้งหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามอัธยาศัยในอิริยาบถสี่ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามอัธยาศัยจนกว่าท่านจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี